สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี มนิสาแก้วดีจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันอยู่ทุ่งนาคือเก้าจ้ะพี่น้อง เตรียมของไปตลาด เตรียมของให้คุณยายไปตลาดค่ะ มื้ออื่นนั้น มื้ออื่นบุญเดือนสิบพี่น้องจ๋า มื้ออื่นบุญเดือนสิบเตรียมของห่อข้าวคุณยายอันผู้ใดอัน สิห่อข้าวต้มพี่น้องจ้ามะพร้าว พร้าวห้ามะพร้าวแก่ คุณยายไปขายตลาดพี่น้องจ๋า คุณยายปอกมะพร้าวไปขาย มื้อนี้ห่อข้าวต้มมื้ออื่นก็ห่อข้าวห่อข้าวเนาะพี่น้องจ๋า ห่อข้าวสากห่อข้าวบุญเดือนสิบนะพี่น้อง มีมะพร้าว มีดอกไม้จ้ะพี่น้องจ๋า ดอกไม้ดอกดาวเรืองมัดเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง ดอกไม้ดอกดาวเรืองกำละสิบบาท เจอกันตลาดดอกไฟจ้ะพี่น้อง ดอกไม้ เมื่อนี้คุณยายได้มะพร้าวได้ดอกไม้พี่น้องจ๋า ได้หลานสาวคนสวย สิได้
อืมบ่ได้ละ
ฮะ พับดอกไม้ให้คุณยายพี่น้องจ้าเนี่ย ได้ดอกบัว ดอกบัวงามๆพี่น้องจ๋าน้องพลอยเพิ่นมันพับ คุณยายเสียไปมัดแทน ใบ ใบหยังพลอยใบเตย ในมักซิดาพี่น้องจ้ามักซิดาใส่ห่อข้าวจะไปดูกล้วยค่ะ อันนี้อันนี้ดอกไม้พี่น้องจ้ามื้อนี้ใส่รถยนต์ไปได้มื้อนี้ ดอกไม้ มื้ออื่นวันพระวันศีลพี่น้องจ้า วันพระวันศีลเด้อมื้ออื่นพี่น้องบุญเดือนบุญเดือนสิบ บุญห่อข้าวสาก ห่อข้าวเดือนสิบเนาะพี่น้อง นี่ ดอกไม้งามๆเลยจ้า หกหกพี่น้องยังไม่ได้เก็บอยู่ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งผู้หกแท้ๆเก็บของยังไม่ได้เก็บพี่น้องจ้าเก็บขึ้นรถสะก่อนนะแป้งจะเก็บ นี่ นางแบบของเรา กล้วยแลกล้วยหมวงพี่น้องจ้าสุกเรียบร้อยแล้วคุณยายจะเอาไปตลาด เอาไปตลาด จักคุณยายขายหวีเท่าไหร่ได้เนี่ย มีกล้วยหอมทองพี่น้องจ้าที่น้ำแป้งตัดกับคุณยายกับแม่น้องพลอยเมื่อนะสุกแล้วสุกท่านบุญพี่น้องจ้าสุกท่านบุญ สุกท่านบุญ เก็บของเล็กๆน้อยๆพี่น้องจ้ามือนี่ค่ะเก็บของใส่ห่อข้าว ปลา กล้วยคุณยายพี่น้องจ้า งามกระดอหวีละเป็นร้อยเพื่อได้พี่น้องจ้าคุณยายขายหวีละร้อยขายหวีละแปดสิบบาท กล้วยหอมทองได้ของน้อยเดียวพี่น้องจ้ามื้อนี้ฮะคุณยายสิไปละเทียงละคนมันหลายเขามาเสื่อน เขามาย่างตลาดเร็วเนาะพี่น้องจ้าเขาหาของเขาห่อของไปหามะพร้าวไปห่อข้าวต้มขนมหามะกล้วย เบิ่งมักนาวนะแปลงก็เก็บได้ซ้ำเนี่ย เก็บมักนาวกับบ่ทันพี่น้องจ๋า
ดูหูมันบ่มีดอก
ลูกค้าเดินโทรมาสั่งมะพร้าวพี่น้องจ้ารับโทรศัพท์ ลูกค้าอันอำเภอภูพานผู้โทรมาสั่งมันออเดอร์มะพร้าวคุณยายมะพร้าวผง พี่น้องคุณยาย ย่านได้เอาไว้ให้เขาอยู่มื้อนี้คุณยายมีมะพร้าวน้อยได้มื้อนี้ค่ะ คุณยคุณยายมีมะพร้าวหน่อยเดียวเมื่อวานเนี่ยเอาไปเศร้าสามสิบผู้มดพี่น้องจ๋า มื้อนี้เอาไปสิบก็หน่วยบ่มีไผอันสอยให้คุณยาย วันนี้เอาไปสิบลูกเบิ่งมะอัน กล้วยหอมพี่น้องกล้วยแล ของเพียบเลยพี่น้องจ้าเดี๋ยวนั้นแม่น้องพ่อยสิไปส่งหรือว่าน้องชายสิไปส่งคุณยาย เจอกันตลาดเด้อพี่น้องจ้าผู้ใดสิได้ห่อของใส่ห่อข้าว ฝรั่งก็มีนะคะฝรั่งก็เก็บบ่หมดดอกพี่น้องจ๋า ฝรั่งสวยๆงามๆเลย เจอผูกหกแท้ๆน้องพ่อยก็คือบ่มาเก็บซะก่อนนี่เก็บท่าคุณยายนี่ เก็บกองกองใส่กันนะแปลงสิเอาไปกวาดไปทิม เอากระสอบมาใส่มะพร้าวให้คุณยายมา เดี๋ยวรถออกมารับนี่ป้าพี่น้องจ๋า ออเดอร์ห้าหกหน่วยภูเขาเอาหมด นี่จ้ามะพร้าวจ้ะพี่น้องจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะเตรียมของให้คุณยายไปตลาดก่อนพี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิพาเข้าเมื่อเฮ็ดข้าวต้มพัดเนาะพี่น้องจ้าคลิปนี้สวัสดีค่ะ